สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะ พาออกมาดูทุ่งนา ทุ่งนาเขียวขจีกับหมอกยามเช้า เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ คิดว่าน้ำท่วม น้ำท่วมทุ่งนา ก็เลยรีบออกมาดูแต่เช้า ก็มีนิดหน่อยนะคะ มีท่วมนิดหน่อย แต่ไม่ท่วมเยอะ ออกมาแล้วก็เลยพามาดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ อันนี้คือภูประพาง ภูประพาง แล้วก็นี่คือทุ่งนาหลวง มันก็เกาะห้าวฮ้องว่าทุ่งนาหลวงนะคะ อันนี้นะ เป็นทุ่งนาที่เอาไม่ได้ไม่ใช่แค่ของคนกกอกนะคะ กกตูม กวนบุญ แล้วก็กกอก ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นนาพ่อแบมนะคะ นาพ่อแบม แล้วก็ตรงโน้น ตรงใกล้ๆท่อนะคะ นาช่างวาก็เป็นนาพ่อแบม เป็นนาของ เอ่อ เรียกว่าเป็นนา นาของพ่อแม่ด้วยนะคะ ของพ่อแม่ แม่แบมด้วย นี่แหละค่ะบรรยากาศตอนเช้าเดี๋ยวจะพาขับรถช้าๆเลาะนะคะ อาจจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ ก็ถ้าชอบธรรมชาติแบบ ทุ่งนาหมอกภูเขาก็นี่เลยนะคะ แล้ว พื้นที่นานี่ก็คือติดกับตีนเขาเลยนะคะ คือไปห่างจากนานั้นก็เป็นสวนนิดหน่อย แล้วก็เป็น เป็นเขาเป็นต้นไม้เป็นป่า หน้าฝนแบบนี้ก็จะประมาณนี้ละค่ะ จะ มีหมอกมีอะไรตอนเช้านะคะ ชุ่มชื้น ถ้า คนที่เป็นเรียกว่านักถ่ายภาพนะคะ แล้วกล้องนี่เป็นกล้องดีๆ ก็จะจะสวยงามกว่านี้นะคะ ของเรานี่จะเป็นโทรศัพท์แบบธรรมดานะคะ เป็นธรรมชาติแขนๆเลยเลย ไม่มีแต่งเติม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีเสริม เพราะว่าเราทำไม่เป็น นี่แหละค่ะ สวย ถ้าชอบแบบธรรมชาติแบบนี้นี่ก็ถือว่าสวยนะคะ เพราะว่าภูเขานี่จะอยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วตีนเขานี่ก็เป็นทุ่งนาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือทุ่งนาหลวง ถนนนี่ก็คือเป็นถนน อ่า ถนนหลวง ถนนเส้นหลักเส้นใหญ่ สองแปดแปดเจ็ด หรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้นะคะ จำได้แต่แปดเจ็ดตัวท้าย ไปเลาะกันค่ะ เสียงมอเตอร์ไซค์จะดังนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นนาแม่แบมนะคะนี่ตรงเถียงเนี่ยค่ะ ต้นมะม่วงใหญ่นี่ ด้านโน้นจะเป็นภูเหล็กไฟนะคะนะ หมอกจะคลุม ภูเหล็กไฟนี่หมอกยังคลุมอยู่นะคะยัง เห็นตัวภูเขานิดเดียวเอง ข้าวปีนี้จะงามมากนะคะข้าวของแต่ละคน สวยงามเขียวขจีไปหมดเลย วันนี้พาเลาะทุ่งนะคะ พาเลาะทุ่ง ตอนนั้นที่มาทำคลิปเนี่ยตรงนี้ก็นานาอันตัวนี้นาน้องสาวแม่แบมนะคะ ตรงเสาไฟฟ้านี้เป็นนาแม่แบมที่น้ำท่วมวันนั้นนะคะที่แม่แหลมมาทำคลิป แต่ว่านาช่างวาก็ท่วมนิดหน่อยนะคะ เวลาน้ำท่วมแล้วข้าวจะงามมากนะคะดูข้าวแม่แบม เพราะว่าน้ำจะเอาฝุ่นเอาอะไรมา เนี่ยนะคะ อันนั้นคือนานาช่างวา ป่าบอนขนาดคุณนะ ปลาบอน ปลาเหรอนั่น เว่นไปเว่นมาอยู่นะ น่าจะปลานั่นแหละ นี่ค่ะที่น้ำเยอะๆนี่คือนาช่างวา ตรงนี้นะคะตรงนี้ นาผู้ช่วยแจ๊ด ช่างวากับผู้ช่วยแจ๊ดนี่น่าจะติดกันเพราะว่าเป็นญาติกัน แม่ของแจ๊ดนะคะเป็น <coughs> เป็นพี่สาวของช่างวา นี่แหละค่ะทุ่งนาหลวง ที่บ้านกกอกห้าวฮ้องว่าทุ่งนาหลวงทุ่งนาหลวงนะคะ นานาที่พ่อน้องนะคะ มาไถตั้งแต่ตอนเกิดเรื่องก็คือโน่นนะคะ ข้างบนโน่นแม่แหลมไปไม่ถึง เป็นนาเป็นนายายอุ่นนะคะ ตอนนั้นเนาะ น้ำนี่น่าจะเริ่มเริ่มขึ้นมานะคะ ฝนจะตกประมาณช่วงตีหนึ่ง น้ำก็เลยจะเพิ่งดันขึ้นมา อ๋อเนี่ยค่ะ น้ำเพิ่งเข้ามาจริงๆด้วยนะคะ น้ำดัน น้ำดันขึ้นมาจากห้วยทราย เนี่ยค่ะ น้ำไหลเข้านานะคะ นี่น่าน่าจะ น่าจะท่วมขึ้นมาอยู่นะคะ น้ำห้วยทราย คือน่าจะเพิ่งเพิ่งลงมาถึง นี่ค่ะ น้ำน้ำจะดันเข้ามา ดันเข้ามาจากห้วยทราย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ คลิปบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ น่าจะท่วมเยอะอีกอยู่นะคะ เพราะว่าน้ำเพิ่งมา นี่ค่ะ ฝนตก ช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองนะคะ ที่ตกหนัก แต่ว่ามีตกลินลินนี้ตั้งแต่หัวค่ำ เมื่อคืนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ